กินข้าวผัดกุ้งกันนะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จูนมานั่งอยู่ที่ร้านนะคะ เนี่ยมาสั่งข้าวผัดกินค่ะ นะคะ เพราะว่าทำกินเองทุกวันก็ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ก็มาสั่งกินอยู่ที่นี่นะคะ กุ้งตัวโตมาก ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆเดี๋ยวจะหาเวลาว่างมาลงคลิปนะคะ ตอนนี้พี่จูนก็ จะทำงานเล็กๆ น้อยๆอีกแล้ว พอดีเจ้านายเก่าเรียกไปทำงานก็ต้องไปทำงานอีกนะคะ เนี่ย ทานข้าวกัน